สวัสดีครับโชคดีมีช่าง Channel นะครับก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับมาในส่วนของวันนี้ก็ยังอยู่ที่ชุดลานดึงของเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้ดูลักษณะการดึงแล้วนะครับกระจุยกระจายเลยนะครับเป็น อืมเนี่ยตัวนี้ยิ่งหนักเลยนะครับเละเทะเลยนะครับหักสะบั้นหันแหลกเลยนะครับไม่รู้ว่าเอาไปทุบมาหรือเอาไปสตาร์ทมานะครับดูลักษณะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดึงกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะดึงเครื่อง ดึงยังไงนะครับให้มันติดแล้วก็ให้ลานของเราอ่ะไม่เสียหาย เร็วเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะครับมาดูที่ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเอามาล้างคาบูนะครับผมก็เลยจับมาสตาร์ทให้ดูนะครับนี่ครับดึงก็คือเราก็ดึงให้มันเกี่ยวก่อนนะครับเกี่ยวกับจานไฟก่อนแบบให้มันหนักๆมือหน่อยแล้วเราค่อยกระชากนะครับ ถ้าเรากระชากไม่เป็นจังหวะเขี้ยวมันก็จะพังเร็วนะครับแล้วก็จะเกิดการแตกหักของชุดลานดึงได้นะครับเหมือนข้างต้นที่เราให้ดูไปนะครับเนี่ยครับก็ เอาง่ายๆว่าถ้าเครื่องสมบูรณ์นะครับมันดึงไม่กี่ทีมันก็ติดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราดึงยังไงมันก็ไม่ติดจะกระชาก จนลานพังเนี้ยเราควรตรวจเช็คนะครับว่ามันมีจุดตรงไหนบ้างนะครับที่มันทำให้เครื่องไม่ติดนะครับ นะครับเรามาดูกันอีกตัวครับตัวนี้เป็น Makita แท้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ยู นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าชุดลานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็จะดึงเหมือนกันนะครับคือดึงให้มันเกี่ยวติดนิดนึงแล้วเราค่อยกระชากนะครับเพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้นะครับยังไงไอ้พวกชุดลานเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่มันเสียหักแตกหักเสียหายก็เพราะว่าเราดึงไม่ได้จังหวะมันนะครับพอเครื่องมันไม่ติดเราก็กระชากกระชากกระชากนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันเสียหายเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะครับยังไงก็ถ้าเกิดเครื่องไม่ติดหรือว่าอะไรเงี้ยเราควรตรวจเช็คจุดอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดึงให้พยายามให้มันติดนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับผม